สวัสดีครับวันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ชอบสะสมพระเครื่องนะครับก็วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ หลวงพ่อพัฒน์นะครับวัดห้วยด้วนซึ่งเป็นรุ่นเจ้าสัวซึ่งคุณบอยท่าพระจันทร์เนี่ยเป็นผู้สร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูจำนวนเหรียญนะครับซึ่ง มีการสร้างเท่าไหร่นะครับ เหรียญเนี่ยมีการสร้างทั้งหมด26 รายการนะครับ ก็จะมีการ ให้เปิดเช่าบูชาเนี่ยก็แล้วแต่ว่า3เหรียญแถม1หรือ แยกเป็นเหรียญต่อเหรียญนะครับแล้วก็แล้วแต่ว่า กลุ่มหรือตัวแทนของทางทีมงานคุณบอลเนี่ย จะออกมา มีกี่กลุ่มให้ เช่าบูชาเก็บไว้นะครับ เนื้อทองคำเนี่ยมีทั้งหมด10 เหรียญนะครับรายการก็จะเป็น เนื้อเงินหน้ากากทองคำเนี่ย ลงยาแดงและสีฟ้าเนี่ยจะมีจำนวนอย่างละ 1,500 เหรียญนะครับ และเงินลงยาหน้ากาก จีวรขอบเขียวขอบฟ้านะครับ ชุบพิงโก อันนี้นะครับก็จะทำเป็น รายการที่2ถึงรายการที่7ก็มีจำนวนตามนี้นะครับ ทั้งหมด26รายการนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญหลักนะครับ ก็จะเป็นเหรียญทองคำนะครับเหรียญทองคำก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเหรียญทองคำแม่พิมพ์ทองคำเนี่ยกับ ที่ไม่ใช่แม่พิมพ์ทองคำเนี่ยต่างกันอย่างไรนะครับ เหรียญทองคำเนี่ยนะครับ ตำแหน่งของตรงหัวคิ้วราหูเนี่ยนะครับจะมีจุด2จุดนะครับซึ่งทางคุณบอยได้ทำเป็น แบบไว้อย่างนี้นะครับด้านหน้านะครับ ความคมชัดความเหมือนนะครับ อันนี้ก็คือแบบ ที่1นะครับก็ด้านบนก็จะเป็น พระพุทธชินราชนะครับ ซ้ายขวาก็จะเป็นพญานาคส่วนด้านล่างเป็นราหูอมจันทร์นะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังนะครับ แม่พิมพ์ของ เหรียญทองคำด้านหลังเนี่ยนะครับ จะมีความแตกต่างกับบล็อก ที่2ซึ่งไม่ใช่บล็อกทองคำนะครับ ในร่องอย่างเงี้ยนะฮะไล่ขึ้นไปทางซ้ายเนี่ยจะมีเม็ดไข่ปลาอยู่ในร่องนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับส่วนทางด้านเนี้ยด้านซ้ายนะครับ ไล่ดูนะครับ อันนี้คือแม่พิมพ์ทองคำด้านหลังนะครับ ส่วนตัวนาคนะครับพญานาคและงูเนี่ยก็จะมี เกล็ด ชัดเจนนะครับ ก่อนหน้านี้ แบบก็มีการแก้ไขนะครับให้มีเกล็ดนะครับ แล้วจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของ กระหนกนะครับของบล็อกทองคำเนี่ยจุดนี้นะครับ จะมีความอ่อนช้อยชี้ขึ้นข้างบนนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับเป็นจุดสังเกตบล็อกทองคำนี่10เหรียญนี่ ไม่ได้มีต่อโค้ดอะไรนะครับแต่เน้นตรงที่ร่องการเซาะร่อง ทำตำหนิเป็นเม็ดไข่ปลาเป็นหลัก นะครับลองดูนะครับ ทีนี้มาดูที่ไม่ใช่บล็อกทองคำนะครับ ที่ไม่ใช่บล็อกทองคำเนี่ยเห็นไหมฮะ ตำแหน่งที่ดูง่ายเนี่ยนะครับด้านหลังนะด้านหลังที่ไม่ใช่บล็อกทองคำเนี่ย กระหนกตรงนี้นะครับเห็นไหมจะชี้ลงนะครับทั้งซ้ายและขวาจะไม่ได้ งอนขึ้นนะครับแล้วก็ตามร่องเห็นไหมฮะ จะเรียบ คมเรียบ ไม่มีเม็ดไข่ปลาเลยนะครับ จะมีการต่อโค้ดนะครับเป็นโค้ดราหูและกำหนดหมายเลขไว้ โค้ดยันนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยนะครับ ของเหรียญเงินอันนี้เหรียญเงินหน้ากากทองคำนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เห็นไหมฮะก็จะมีเม็ดไข่ปลานะครับ เป็นรายการที่2ถึงรายการที่7เนี่ยนะครับ ด้านหน้าเป็นบล็อกทองคำนะครับแต่ด้านหลังไม่ใช่บล็อกทองคำนะครับ ลองเทียบกันดูนะครับ เห็นไหมครับดูความแตกต่างนะครับ ของร่องทางด้านซ้ายทางนี้เห็นไหมนี่คือ บล็อกทองคำทางซ้ายนะครับอันนี้ด้านหลังไม่ใช่บล็อกทองคำนะครับ เป็นเหรียญเงินนะครับลายกระหนกจะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นกันได้ชัดนะครับ นี่คือ ลักษณะการออกแบบและจงใจให้เป็นไปตามนั้นเพื่อป้องกันการถอดพิมพ์หรือปลอมนะครับ ท่านที่ซื้อหานี่ก็คงต้องซื้อผ่านทางกลุ่มนะครับ กลุ่มของทาง อันนี้นะครับ กลุ่มเจ้าสัวโดยทางคุณบอยโดยบอยท่าพระจันทร์กลุ่มนี้นะครับก็ลองเข้ามาใน Facebook แล้วก็เข้ามาเสิร์ชหากลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มหลักนะครับ มีความน่าเชื่อถือนะครับมีการ present นะฮะแล้วก็ นะฮะจะมีการ ให้เห็นนะครับแล้วก็ผู้ที่ นำเสนอให้บูชาก็จะมีการ เปิดเผยตัวนะครับในกลุ่มนี้อย่างถูกต้องนะครับก็การเช่าหาก็คงต้อง ดูจากความน่าเชื่อถือในกลุ่มก่อนนะครับมันก็สำคัญนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพ แอบแฝงเยอะนะครับ การที่จะโอนเงินก็ต้องดูว่าให้เขาโชว์บัตรประชาชนตรงกับเจ้าของบัญชีนะครับอันนั้นก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับในการเช่าบูชาแล้วก็ได้ ของนะครับ อันนี้คือเหรียญทองนะครับ บล็อกทองคำเป็นบล็อกหลักนะครับ หลายๆบล็อกนะครับซึ่งไล่เรียงกันมาเนี่ยก็จะมีพลอยฝังตรงนี้นะครับไปดูเอาละกัน มีพลอยฝังตรงราหูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างตอนท้ายนะครับนี่ดูกันก่อนนะครับดูกันให้เต็มๆนะครับ จะส่องจากเหรียญจริงหรือถ่ายจากภาพ HD ก็ มีความไม่แตกต่างกันนะครับส่วนตัวตัดขอบเหรียญก็เดี๋ยวคงต้องไป ดูเพิ่มนะครับอันนี้ผมเป็นแนวทางนะครับ อันนี้เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเหรียญของผมเองนะครับ ได้มาจาก การบูชา3เหรียญแถม1นะครับก็คือเป็น บล็อกทองคำด้านหน้าเห็นไหมครับ เป็นเหรียญเงินหน้ากากทองคำนะครับ เหรียญเงินหน้ากากทองคำนะครับ ก็จะมีเม็ดไข่ปลาตรงระหว่างหัวคิ้วราหูนะครับ ตำแหน่งชัดเจนนะครับความคมชัดของใบหน้าเหมือนหลวงพ่อพัดเป๊ะนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันไหมฮะด้านหลังไม่ใช่บล็อกทองคำเห็นไหมครับ ด้านหลังไม่ใช่บล็อกทองคำก็กระหนกก็จะตกลงมานะครับ ความเรียบของ นี้ก็จะไม่มีเม็ดไข่ปลานะครับอันนี้เป็น เหรียญเงินหน้ากากทองคำนะครับลงยาสีน้ำเงินหรือฟ้านะครับ อย่างเงี้ยนะครับลงยาสีฟ้าเนี่ยขุดล่องนะครับเป็นรายการที่2นะครับมีสีแดงนะครับ อันนี้เป็นอีกรายการหนึ่งนะครับของผมนะครับเป็นในรายการที่20นะครับ รายการที่20นี้ก็ตรงนี้ก็จะด้านหน้าจะไม่ใช่เป็นบล็อกทองคำนะครับก็จะไม่มีเม็ดที่ระหว่างหัวคิ้วของราหู นะครับ เป็นทองแดงนะครับทองแดงลุ้งนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลัง ด้านหลังเป็นหลังชนวนเนี่ยนะครับ จะเป็นบล็อกทองคำนะด้านหน้าไม่ใช่บล็อกทองคำแต่ด้านหลังเป็นบล็อกทองคำนะครับบล็อกทองคำก็จะเหมือนกันเนี่ยนะฮะตามร่องเนี่ยก็จะมีเม็ดไข่ปลานะครับอันนี้ให้ดู กันชัดๆนะครับก็ถ้าดูจากตรงนี้มันก็จะชัดนิดนึงนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะฮะ รูปแบบ ภาพสี ต่างๆนะครับไว้เป็นแนวทางนะครับ ในแต่ละเนื้อนะครับ เนื้อเงินลงยาเขียวนะครับ ด้านหลังนี่เป็นนะฮะบล็อกทองคำ ด้านหน้าเป็นบล็อก ทองคำหรือไม่ก็ต้องมาส่องดูนะฮะแต่นี่เป็นภาพยังไม่ชัดนักแต่ว่านี่เป็นรายการซึ่งมีฝังพลอย ฝังพลอยก็จะมีตรงนี้ ตรงราหูอมจันทร์นะครับ รายการที่4นะครับไม่มีฝังพลอยนะครับ อันนี้ ลงยานะครับด้านนอกก็จะแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็บล็อกทองคำด้านหลังนะครับลงยารายการที่7 รายการที่9เนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับ บล็อกทองคำนะครับด้านหลังนี้นะครับ จาก กระหนกแล้วก็ดูที่ร่องนะครับ ด้านหน้าจะใช่กันไหมก็ต้องมาดูส่องกันตรงระหว่างหัวคิ้วของพระราหู นะครับ รายการที่10เงินลงยานะครับ บล็อกทองคำนะครับ ด้านหลังบล็อกทองคำนะครับ อันนี้ก็บล็อกทองคำ เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับขุดด้วยนะครับ อันนี้ก็เนื้อเงินหน้ากากทองคำรายการที่3นะครับ บล็อกทองคำนะครับ อันนี้เป็นชุดกรรมการนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นี่คือบล็อกทองคำนะครับ ฝังพลอย ตรงนี้นะครับฝังพลอยก็ตั้งแต่ รายการ ต่อจากรายการที่7ที่8ลงมานะครับ นี่ฝังพลอยนะครับเขียว อาปาก้าซาตินนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในแนวทางในการ ซื้อหาบูชานะครับสำหรับท่านที่ชอบสะสมแล้วก็ ทำเป็นกิจการส่วนตัวเล็กๆนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับ